เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ เพื่อนรักคู่หนึ่งครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณนัทครับเป็นเรื่องจากทางบ้านนี่แหละ ส่งมาเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองเนี่ย ได้มีโอกาสเจอกับประสบการณ์หลอนๆครับ โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากสถานที่ทำงานของเขาเอง ตัวคุณนัทครับบอกว่าที่ทำงานของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนบริษัทเล็กๆครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับการถ่ายทำตัดต่อวิดีโออะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งพนักงานเนี่ยมีไม่เยอะครับประมาณ สี่ห้า คนเอง ก็จะมีคนที่ออกไปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอมีคนตัดต่อมีคนขายงานอะไรประมาณนี้ครับ สี่ห้า คนไม่เยอะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยโดยปกติครับ จะได้ทำงานอยู่กับเพื่อนของเขา ขอสมมุติว่าชื่อคุณ เอ ก็แล้วกันสองคนเนี่ยจะทำงานอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยเป็นประจำครับ ซึ่งจะบอกว่าเป็นออฟฟิศก็ไม่ถูกซะทีเดียวครับ ตัวคุณนัทบอกว่าสถานที่เขาทำงานเนี่ยมันเป็นเหมือนลักษณะ คล้ายๆกับสตูดิโอครับก็คือเป็นที่ที่เขาเอาไว้ถ่ายภาพนี่แหละเป็นห้องเพดานสูงๆ กว้างๆหน่อยมีฝั่งดำฝั่งหนึ่งฝั่งขาวฝั่งหนึ่ง ตัวเขาเองเนี่ยก็มีหน้าที่ทำโดยเกี่ยวกับเรื่องการตัดต่อครับตัดต่อวิดีโอ ซึ่งเพื่อนที่เขาได้อยู่ด้วยกันคุณ เอ เนี่ยเป็นประจำเนี่ยคุณ เอ เนี่ยจะทำเรื่องเกี่ยวกับภาพนิ่ง ทั้งคู่ก็ทำงานด้วยกันไงครับเป็นประจำ เข้าเวลาเช้าออกเวลาเย็นมีงานมาให้เคลียร์อยู่เรื่อยๆบางวันก็มีคนมาใช้งานสตูดิโอบางวันก็มีถ่ายภาพของบริษัทของเขาเองเนี่ยภายในสตูดิโอ ทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติครับจึงทำให้ตัวเขาเนี่ยกับคุณ เอ เนี่ยซี้กันมากที่สุดเพราะอยู่ด้วยกันแทบจะตลอด มีงานในสตูดิโอเองก็อยู่ด้วยกันครับคนอื่นๆออกไปทำข้างนอกก็จะอยู่ด้วยกัน ซึ่งเรื่องราวมันก็เริ่มต้นจากจุดนี้แหละครับ ตัวคุณนัทครับเล่าให้ฟังครับว่าอยู่ๆวันดีคืนดีครับ ตัวเขาเองเนี่ยก็มาทำงานตามปกติครับ ซึ่งเวลาเข้าทำงานของที่นี่ครับไม่ได้ฟิกเวลาจัดขนาดนั้นครับก็จะมาตั้งแต่เก้าโมง เก้าโมงครึ่งไม่เกินสิบโมงประมาณนี้ครับ ตัวเขาเองก็มาถึงในช่วงเวลาประมาณเก้าโมงครึ่งครับ แล้วก็นั่งทำงานไป ทำงานไปเรื่อยๆครับ ก็ ถึงสิบโมงละก็แปลกใจครับที่คุณ เอ เนี่ยยังไม่มาเพราะปกติเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมาเกินสิบโมงกันเท่าไหร่ครับประมาณเก้าโมงครึ่ง เก้าโมงสี่สิบก็มาถึงกันละแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ก็คิดว่าเอ้ยอาจจะมีปัญหาอื่นๆรถยางรั่วน้ำมันรถหมดอะไรก็ว่าไปครับไม่ได้สนใจเพราะตัวเองก็ยังมีงานค้างอยู่ ก็นั่งทำงานตัดต่อวิดีโอของตัวเองไป จนเวลามัน ผ่านไปนานมากๆครับรู้ตัวอีกทีนี่คือสิบเอ็ดโมงละ เฮ้ย มันสายไปเป็นชั่วโมงแล้วนะมันมีเหตุอะไรหรือเปล่า ซึ่งส่วนมากครับถ้าเกิดมีปัญหาอะไรหรือว่าจะลาจะอะไรเนี่ยส่วนใหญ่คุณ เอ กับคุณนัทเนี่ยจะพูดคุยกันตลอดครับ แบบเอ้ยวันนี้ไม่สบายนะ วันนี้ขอลานะก็จะบอกกันตลอดเพราะว่าก็ทำงานด้วยกันอยู่แค่สองคนนี่แหละ ก็จะบอกพี่ที่เป็นหัวหน้าไว้ซึ่งมีไลน์กลุ่มครับทุกคนก็จะมองเห็น แต่วันนี้เปิดดูไลน์กลุ่มละ ก็ไม่มีใครพูดอะไรครับทุกอย่างมันก็เงียบหมดตัวคุณนัทเนี่ยก็เลยตัดสินใจครับทักไลน์ไปหา ตัวคุณ เอ เนี่ยว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ไม่มาทำงาน กี่โมงแล้วมาสายเหรอเป็นอะไรอะไรเงี้ยครับก็ทักถามไป ซึ่งตัวคุณ เอ ก็ไม่ได้ตอบอะไรครับ ตัวคุณนัทก็ไม่เป็นไร ก็ทำงานต่อไปจนถึงเวลาเที่ยงครับ เที่ยงเสร็จก็ ออกไปกินข้าว ออกไปกินข้าวก็ไปกินคนเดียวเลยกินคนเดียวเสร็จกลับมาครับ อยู่ในสตูของตัวเองก็เออตอนขากลับเข้ามาเนี่ยก็เพิ่งได้สังเกตว่าเออวันนี้มันไม่มีใคร อยู่บ้านอยู่สตูเลย มีแค่เขาแค่คนเดียวเท่านั้นเลยก็เออแปลกใจดี หายไปไหนกันหมดปกติจะออกไปข้างนอกไปคุยงานลูกค้าอะไรก็จะบอกกันแต่วันนี้เล่นหายไปกันหมด ก็ไม่ได้สนใจอะไรครับงานค้างอยู่ กลับเข้ามาก็เริ่มทำงานของตัวเองต่อครับในช่วงบ่าย ทำไปได้สักพักครับก็มีข้อความเด้งขึ้นมา จากมือถือของเขา ตัวคุณนัทเนี่ยก็หยิบมือถือขึ้นมาดูครับอ่ะปรากฏว่าเป็นข้อความ จาก คุณ เอ พูดประมาณว่าตัวเขาเนี่ยติดธุระนะ โทษทีที่ไม่ได้บอกก่อน แต่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะเข้ามาละช่วงบ่ายๆเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาละ ตัวคุณนัทก็ดูนาฬิกาเอ้ยประมาณเที่ยงครึ่งอ่ะคงเป็นอารมณ์แบบลาครึ่งวันก็ถามกลับไปครับว่าเออลาหัวหน้าหรือยังบอกหัวหน้าหรือยัง ตัวคุณเอก็ยังตอบกลับมาครับว่าบอกหัวหน้าแล้ว ตัวคุณนัทก็อ๋อโอเคไม่เป็นไรก็ทำงานต่อไปครับ ทำงานต่อไปได้เรื่อยๆครับทำได้สักพักเดียวนี่แหละครับไม่นานมากสักยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมง ตัวคุณนัทบอกครับว่า อยู่ๆก็มีคนเหมือนเดินผ่านหน้าห้องสตูดิโอ ที่เขาทำงานอยู่ ต้องเจาะจงให้ละเอียดกว่านี้นิดนึงครับสตูดิโอที่เนี่ย มันก็จะเป็นห้องโล่งๆสูงๆเหมือนที่บอกไปตอนแรกใช่ไหมครับ แล้วก็มีฝั่งดำฝั่งขาวทางเข้าเนี่ยมีทางเดียวครับ เป็นประตูกระจก แล้วหน้าประตูกระจกเนี่ย ก็จะเป็นพื้นไม้ ซึ่งไม่ใช่ว่าคุณนัทเนี่ยมองเห็นข้างนอกนะครับเพราะว่าประตูกระจกเนี่ยก็จะมีม่านปิดอยู่ตลอดเวลาครับให้ภายในมันค่อนข้างมืดสนิทเพื่อที่จะใช้ถ่ายรูปได้จัดแสงได้ แต่ที่เขาบอกว่าเหมือนมีคนเดินผ่านไปเนี่ย เพราะว่ามันมีไม้ครับไอ้ไม้ที่ว่าที่เป็นทางเดินเนี่ยแหละ เวลามีคนเดินเนี่ยมันก็จะมีเสียงลั่น เขาก็รู้สึกได้เวลามีใครเดินผ่านเนี่ยก็รู้ว่ามีคนเดินผ่าน ก็คิดในใจครับว่าอ่ะ คุณเอคงมาละ แต่เดินเลยห้องไปก็คิดว่าคงไปเข้าห้องน้ำ เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยไม่ได้อยู่ในตัวสตูครับต้องเดินไปข้างหลัง ก็ ไม่สนใจอะไรครับก็คิดว่าเออดีละเพื่อนมาละจะได้ไม่ต้องนั่งคนเดียว ก็ตัดต่อต่อไปสักพักหนึ่งครับ ก็เอ้า ทำไมเข้าห้องน้ำนานจังเป็นครึ่งชั่วโมงก็ละ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็เดินออกมาจากสตูครับ มาดูบริเวณโดยรอบ เดินไปทางห้องน้ำเดินมาดูด้านหน้าอ้าวห้องน้ำก็ไม่มีคน ด้านหน้าก็ไม่มีรถมีแค่รถของเขาคันเดียว ก็แปลกใจครับ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่า ไม้มันคงลั่นตามปกติ อาจจะเจอความร้อนของแดดเจออะไรเข้าไปก็เสียงลั่นคงไม่มีอะไรมากหรอกก็คิดแบบนั้นไปครับ ตัวเองก็กลับเข้ามาทำงานต่อ แล้วก็ด้วยความที่เหมือนแบบก็หงุดหงิดนิดหนึ่งครับเพื่อนบอกจะเข้ามาก็ไม่เข้ามาสักทีก็ทักไลน์ไปหา คุณ เอ อีกรอบครับว่าเอ้า ไหนบอกจะเข้ามา นี่กี่โมงแล้วไม่เข้ามาสักทีจะลาเลยหรือเปล่าในวันนี้ก็คือเหมือนหงุดหงิดนิดนึงครับ ก็ พอตัวคุณ เอ ครับรอบนี้อ่านไวครับแล้วก็ตอบกลับเออโทษโทษโทษเดี๋ยวรีบเข้าไปแล้ว รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ใกล้ถึงแล้วเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้ครับ ตัวคุณนัทก็เออ ไม่ได้สนใจอะไรครับวางมือถือลงแล้วก็นั่งทำงานต่อ จากนั้นทำงานไปได้สักแป๊บครับ อยู่ๆก็มีข้อความมือถือเด้งขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยไม่ถึง สิบยี่สิบ นาทีคือคือถัดจากที่คุยกับคุณ เอ แป๊บเดียวนะครับ มือถือก็เด้งขึ้นมาอีกแล้ว ก็หยิบมือถือขึ้นมาดูปรากฏว่าเป็นพี่หัวหน้างานครับของคุณนัท ก็ทักมาว่าเออนัทเป็นยังไง อยู่คนเดียวทำงานได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับก็ถามไทย ตัวคุณนัทก็บอกว่าอ๋อ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว คุณ เอ เนี่ย เดี๋ยวไอ เอ เนี่ยมันจะเข้ามาละมันทักไลน์มาหาผมละ ตัวพี่ที่เป็นหัวหน้าครับก็เงียบไปครับ แล้วกลายเป็นว่า พี่ที่เป็นหัวหน้าเนี่ยครับโทรกลับมาหาคุณนัท ตัวคุณนัทก็รับครับเออมีอะไรด่วนหรือเปล่าพี่อยู่ๆก็โทรมาคุยไลน์ก็ได้เนี่ย ตัวพี่ที่เป็นหัวหน้าครับก็พูดว่าเฮ้ย ที่บอกว่าเอจะเข้ามาเนี่ยยังไงเหรอ คุณนัทก็ตอบกลับไปครับว่าอ๋อพอดีคุณ เอ เนี่ยส่งข้อความมาละว่าวันนี้เขามีธุระตอนเช้าตอนเนี้ยใกล้จะเข้ามาแล้ว พี่ที่เป็นหัวหน้าก็เงียบไปครับ ก็พูดขึ้นมาสักพักหนึ่งครับก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไง ก็ตัวคุณ เอ อ่ะตอนเนี้ยรถชนอยู่ที่โรงพยาบาล ทุกคนในบ้านอ่ะออกมาหาที่โรงพยาบาลกันหมด ชนตั้งแต่เช้าแล้ว เขาก็เลยรีบออกมากัน ปรากฏว่าคุณนัทเนี่ยเข้าไปในสตูไม่ทัน ก็เลยไม่เจอใคร คุณนัทได้ยินแบบนั้นก็ ช็อกครับ ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าพี่หัวหน้านี่อำหรือเปล่าแต่คิดว่าคงไม่ได้อำครับเพราะพี่เขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนจริงจัง ตัวคุณนัทเนี่ยก็เงียบเงียบไปสักพักครับ แล้วเขาบอกว่า อยู่ๆในระหว่างที่เขาเงียบเนี่ย เขาได้ยินเสียงของแผ่นไม้หน้าหน้าสตูดิโอของเขาเนี่ยครับ มันเป็นเสียงเดินครับ เดินมาเรื่อยๆครับจากไกลๆใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาครับ จากนั้นครับ ก็มีเสียง ประตูครับประตูกระจกเนี่ยเวลาเปิดครับมันจะมีเสียง คือมันมันเป็นเสียงเหมือนประตูมันบานใหญ่ครับเวลาเปิดมันก็เป็นอลูมิเนียมกึ่งกั้งกึ่งกั้งก็มีเสียงหน่อย ตัวคุณนัทบอกว่าอยู่ๆมันก็มีเสียงกึ่ง สั่นมาทีเดียวเลยครับ ตัวคุณนัทนี่สะดุ้ง แบบสะดุ้งแรงจนมือถือตกนะครับ แล้วก็ ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกครับ จุดที่ตัวเองนั่งเนี่ยคือหันหลังให้ประตูพอดีครับ พอได้ยินครับมือถือตกรีบหันหน้ากลับไปดูครับ ปรากฏว่าตัวม่านตัวประตูเนี่ยมันมีความสั่นไหวครับ แต่ว่าไม่เห็นใครนะครับ ตัวคุณนัทก็ตอนนั้นครับตัดสินใจครับรีบเก็บ มือถือเก็บกระเป๋าครับ คอมนี่ยังไม่ได้ปิดเลยนะครับวิ่งออกจากสตูดิโอ แล้วก็รวดกลับบ้านเลยครับ แต่เหตุการณ์ที่มันแปลกยิ่งกว่านั้นครับตัวคุณนัทเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่เจอเหตุการณ์เนี่ยครับตัวเขาเองเนี่ยกลับบ้านไปครับ ไปพักตั้งสติอยู่นานแล้วครับ แล้วก็เหมือนถามพี่หัวหน้าครับว่าคุณเอเนี่ยอยู่โรงพยาบาลไหนยังไงอะไรแบบนี้ครับ ก็ ขับรถของตัวเองครับไปหาคุณเอที่โรงพยาบาล ตัวคุณนัทบอกว่าที่น่าตกใจกว่าคือตัวคุณเอนะครับ ก็ได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ ไม่ได้ เสียชีวิตไม่ได้มีอาการหมดสติหรืออะไรทั้งสิ้นครับ เขาก็งงครับว่าอ้าวแล้วใครกันเป็นคนส่งข้อความ ใครกันที่เดินมาใครกันที่เปิดประตู คือตัวเขาเองเนี่ยงงไปหมดครับ ก็เล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอเนี่ยให้กับคุณเอให้กับพี่ที่เป็นหัวหน้าฟัง ทุกคนก็งงครับเอามือถือขึ้นมาดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าข้อความเหล่านั้นครับ มันก็ไม่มีแล้ว และหลังจากนั้นเองครับตัวคุณนัทเนี่ยก็ไม่รู้เลยครับว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงยังไง หรือว่าตัวเขาเองเนี่ยได้พบเจอกับอะไรเข้าแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด